สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมพีช Superbest Auto และรายการ ซื้อเถอะครับผมขอ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ โอ้โห คิดถึงท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆทุกท่านมากเลยนะครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับ รถเล็กพริกขี้หนูนะครับ เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนราคาถูกจับต้องได้นะครับ สมรรถนะเยี่ยมเป็นรถยนต์ของฝั่งยุโรปนะครับ จะเป็นรถอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ PEUGEOT สองศูนย์หก cc Convertible Car เล็กพริกขี้หนูคันนี้นะครับ ก็โอ้โห คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ เปิดประทุนนะครับ สปอร์ตเปิดประทุน สองพันสาม นะครับผม รถปี สองพันสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านนอกกันก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เล็กพริกขี้หนูไหมครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับยางนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับผม อันนี้ยางใหม่นะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปเลยนะครับ หนึ่งเก้าห้าห้าห้า สิบห้า นะครับ ซีรีส์ยาง ก็นี่สปอร์ตมากเลยนะครับ ช่องเติมน้ำมันโลโก้ด้านหลังนะครับ ไฟถอย แล้วก็ตัว rack เก็บของนี่นะครับ หายากมากเลยนะครับ อันนี้ต้องสั่งมาจากเมืองนอกเลยนะครับ เส้นสายของรถสปอร์ตเปิดประทุนปี สองพันสาม นี่ก็ ไม่แพ้รถยนต์รุ่นใหม่ๆเลยนะครับ สมรรถนะช่วงล่างออปชั่นเครื่องยนต์นี่ก็ไม่ได้แพ้รถยนต์ปัจจุบันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันว่า เด็ดแค่ไหนนะครับ นี่นะครับกุญแจของเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมภายในนะครับ มาดูโครงสร้างหลักของรถคันนี้กันก่อนนะครับ ก็รถคันนี้สวยเดิมดูง่ายนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกเดิมไม่เคยพ่นสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่ไล่ตามไปเลยนะครับ scuff plate PEUGEOT นะครับ ก็ ดูซอกประตูนะครับ ไม่มีการถอดแกะทำสีนะครับผม ไล่มาที่แผงประตูด้านข้างนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ขอบยางสวยนะครับ สีไล่มานี่ก็จะเป็นโทนเดียวกันหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ภายในนี่สปอร์ตดูดีทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันดีกว่า เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันนะครับ เครื่องยนต์นี่ smooth นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์นะครับ เริ่มกันด้วยที่ตำแหน่งคนขับนะครับ ก็คือ พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ดำแดงนะครับผม พร้อมกับ โลโก้สิงโต PEUGEOT นะครับ อ่าก็จริงๆรถ PEUGEOT เนี่ยมีผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับ แล้วก็การปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเออขออภัยครับ ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เปิดปิดไฟอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็สไตล์รถยุโรปนะครับ ด้านขวานี่ก็เป็นการปัดน้ำฝนนะครับ แบบหน่วงเวลาได้นะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็มาทางขวานะครับ ตัวนี้เป็น ปรับไฟสูงต่ำนะครับ ไฟใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ ยกเลิก แอร์แบ็ก คือเราไม่ใช้ แอร์แบ็ก ได้นะครับ ตัวนี้ก็บิดมาที่ off นะครับ ช่องใส่เหรียญนะครับผม ก็นี่นะครับ มีพวงมาลัย multifunction นะครับ แต่เป็น multi แบบ ออยู่ด้าน หลังพวงมาลัยนะครับ เอาไว้ control วิทยุนะครับ ถัดมาที่คอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ตัวไฟฉุกเฉินช่องแอร์ วิทยุนะครับ พอเรากดวิทยุปุ๊บอ่าก็จะมาโชว์ที่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ จะมีวันที่มีอะไรบอกนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ แอร์เป็น ระบบดิจิตอลนะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับผม ก็โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ออปชันที่ให้มา ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ หรือช่องเก็บของนั่นเองนะครับ เกียร์เนี่ยเป็นแบบขั้นบันไดหรือ Steptronic นะครับ ก็จะมีโหมดสปอร์ต มี snow นะครับ ที่จุดบุหรี่ กระจกเป็น ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกซ้ายขวาเป็นออโต้นะครับ ตัวนี้เป็น ปุ่มเปิด หลังคานะครับ convertible นั่นเองนะครับ มาที่ฝั่งคนนั่งด้านด้านซ้ายนะครับ ก็มี แอร์แบ็ก อีกหนึ่งใบ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับ เก๊ะเก็บของนะครับผม มือเปิดประตูนะครับ มือจับ ลำโพงมี tweeter นะครับ แล้วก็ลำโพงหลักนะครับผม เบาะนี่ก็เจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับ คุณพี่เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาเป็นเบาะตัวนอกนะครับ เป็นเบาะตัวญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นสีส้ม กับตัดดำนะครับ ด้ายขาวดูสปอร์ต เข้ากับพวงมาลัยนะครับ เพราะของเดิมตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นดำแดงเป็นหนังนะครับ จริงๆตัวเบาะส้มเนี่ยสวยงามทีเดียวนะครับ ก็จะส้มหมดเป็นกำมะหยี่ดูสปอร์ตมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะหลังกันนะครับ อันนี้นะครับเบาะหลัง ง่ายครับ เพียงแค่ดันเข้ามา อ๋อ นี่นะครับ ลืมไปมี side airbag ด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ side airbag นะครับ ก็ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้มาดูเบาะหลังกันก่อน ถามว่านั่งได้ไหมก็ คงนั่งได้ครับ แต่ว่าไม่เหมาะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กๆนั่งกันเนี่ย เป็นครอบครัวเป็น family นี่ก็น่ารักดีครับผม เวลาจะดึงเก็บก็เหมือนเดิมครับ ดึงมาด้านหน้านะครับ อ่า ดึงไปด้านหลังนะครับ ขออภัย ก็ผลัก อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ฝากระโปรงท้ายกันดีกว่านะครับ อยู่กันที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้นี่ก็จะ คือต้องบอกก่อนว่ารถเปิดประทุนทุกคันเนี่ยจะมีตัวกั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทาง Mercedes เป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็จะมีแล้วแต่นะครับ อันนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นผ้าใบนะครับ รุ่นใหม่ๆหน่อยเนี่ย อ่า ก็จะเป็นพลาสติกดึงลงมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้ดูความกว้างก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวินชิลนะครับ ประกอบด้านในเวลาเราเปิดหลังคานะครับ ก็จะเป็นแผ่นบังแผ่นบังลมด้านหลังนะครับ สำหรับ คุณผู้หญิงบางทีผมยาวเนี่ย เปิดประทุนขับ ตัวนี้เนี่ยลมก็จะไม่ตีมาจากทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผมเปิดให้ดู แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้ครบชุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อ่าไหนๆก็มาดูโครงสร้างกันนะครับ รถเดิมนะครับ ตัวนี้เลขตัวถังมีที่ด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตัวอักษรต่างๆนี่ คือเอาจริงๆซื้อรถกับ Superbest Auto นะครับ เราก็รับประกัน warranty ให้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหัวท้ายนะครับ แล้วก็รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายกันนะครับ แล้วก็ rack ตัวนี้นะครับ ก็หายากนะครับ นี่ต้องสั่งจากเมืองนอกนะครับ สั่งจากต่างประเทศเข้ามา ถือว่าติดตั้งแล้วใช้งานได้จริง แล้วก็ ดูน่ารักดีนะครับนี่ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวานะครับ ตัวนี้มีรูกุญแจสามารถ เสียบเปิดได้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับแอร์แบ็ก เมื่อกี้ side airbag นะครับ ที่เบาะมีทั้งสองฝั่งทั้งคนนั่งหน้าด้านซ้ายและขวานะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับอันนี้ก็จะแจ้งการใช้งานนะครับ การติดตั้งคาร์ซีท เรามาลองดูภายในจากมุมมองด้านฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายกันบ้างนะครับ จริงๆก็เป็นรถเล็กที่ ไม่เล็กอะครับ งงไหมครับ เป็นรถเล็กที่คล่องตัวนั่งสบาย นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันดีกว่า ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc คันนี้นะครับ ก็ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย cc เบนซิน พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ สี่ สปีดนะครับ รถมี Airbag เอ บี เอส นะครับผม ปั๊ม เอ บี เอส อยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ เครื่องยนต์ก็มีการ service ตลอดนะครับ จากเจ้าของเก่านะครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ ในปี สองพัน สองพันสาม เนี่ยเทคโนโลยีก็ถ้าเป็นทางรถฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะมีพวกเซ็นเซอร์มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ได้แตกต่างจากรถญี่ปุ่นมากนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับผม แล้วก็รถคันนี้มี service มาตลอดนะครับ นี่ก็แผ่นเพจของรถคันนี้นะครับ อยู่ครบนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ รูกลม อ่าน็อตแก้มฝั่งคนขับด้านขวาไม่มีการขยับการถอดนะครับ แต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยมีการถอดทำสีมานะครับ น่าจะเป็นถอดทำสีด้านนอกนะครับ เพราะว่าที่ดูมาเนี่ยด้านในก็เดิมดีนะครับ ไม่มีการชนการอะไรนะครับ พวก สติ๊กเกอร์นะครับ ยาแนวเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ อันนี้ถัดมาทางฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่ามีรอยถอดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีการถอดการชนแน่นอนนะครับ เดิมหมดนะครับผม ซุ้มหัวโช้คเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์พวกนี้นะครับ อยู่ครบหมดนะครับผม แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดหลังคานะครับ หรือเปิดประทุนกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันนะครับ อันดับแรกนะครับ step แรกเลยนะครับ รถจะมีตัวล็อกหลังคาตรงนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวล็อกหลังคาปลดนะครับ ดึงลงปุ๊บอ่าตะขอเกี่ยวจะหลุดออกนะครับ แล้วก็ที่ฝั่ง คนขับนะครับ จะได้ยินเสียงเตือนที่รถนะครับ ดังตึ้งหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา ดึงปุ่มเปิดหลังคาขึ้นนะครับ กระจกทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะลดลงนะครับ แล้วก็กระจกหูช้างด้านหลัง หลังจากนั้นเนี่ยฝากระโปรงหลังด้านท้ายก็จะเปิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บหลังคาก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเปิดหลังคาแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ก็โอ้โห หล่อเหลาเอาการนะครับ ดูดีกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นรถ convertible car ที่เปิดหลังคาเร็วมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารถเขา คันเล็กด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา ลองปิดกันดีกว่า เหมือนเดิมครับ ถ้าปิด ก็กดลงครับผม หลังคาด้านหลังนะครับ ก็ฝากระโปรงท้ายนะครับ ด้านหลังก็จะยกขึ้น หลังคาก็จะถูกยกขึ้นมา เสียบเข้ากับตำแหน่งเดิมนะครับ ชึบ อ่าฝากระโปรงท้ายปิดลงอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเสียงเงียบลงนะครับ จะยินเสียงตึ้ง เราก็แค่ล็อกเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เรางัดขึ้น อันนี้เราก็กดลง ปุ๊บหนึ่งข้างนะครับ มาฝั่งคนขับอีกหนึ่งข้างนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยกกระจกขึ้นนะครับ กระจกหูช้างด้านหลังก็จะขึ้นนะครับ พร้อมกับ กระจกด้านข้างนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเปิดปิดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นรถเปิดประทุนที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ หลังคาไม่ดังไม่ลั่นนะครับ คือรถเปิดประทุนส่วนใหญ่นะครับ หลายรุ่น หลังคาชอบดังนะครับ ชอบลั่นนะครับ เวลาเราขับจะได้ยินเสียงหลังคาเขย่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างนี้นะครับ ลำดับต่อไป เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับ ได้เวลาทดลองขับเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc คันนี้กันแล้วนะครับ ก็ก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทางนะครับ วันนี้นะครับก็ขออภัยนะครับไม่ได้เอาขาจับกล้องมานะครับ ลืมเอาขากล้องมา ขออนุญาตถือไปขับไปนะครับให้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะครับ สัมผัสแรกนะครับที่ได้ เข้ามานั่งเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าส่วนสูงผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักแปดสิบ แปดสิบนิดๆนะครับ ถือว่านั่งสบายนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นรถยุโรปด้วยนะครับคือ ทางยุโรปเนี่ยเวลาผู้ขับขี่เขาค่อนข้างจะตัวสูงใหญ่กว่าเรานะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ารถเล็กแต่ก็ต้องนั่งสบายครับ อย่างเจ้าคันนี้เนี่ยก็ดูขนาดกระทัดรัดนะครับ นั่งสบายครับตำแหน่งการขับขี่ดีครับผมแล้วก็เบาะปรับได้เยอะแล้วก็เป็นเบาะ ต้องบอกว่ามันเป็นรถแบบ รถสปอร์ตใช่ไหมครับตำแหน่งการขับขี่เนี่ยมันก็เหมือนโอบรัดทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกกระชับรู้สึกปลอดภัยนะครับ แล้วก็ด้วยเป็นเบาะผ้าเนี่ยผมว่ามันนั่งนุ่มนั่งสบายดีครับ เบาะกำมะหยี่เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง ไปครับ ก็เกียร์นะครับอัตโนมัติสี่จังหวะหรือสี่สปีดเนี่ยต่อเนื่องดีนะครับกับรอบเครื่องยนต์นะครับในทุกย่านนะครับที่เรา กระแทกคันเร่งเข้าไปนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย cc เบนซินตัวนี้ก็ถือว่า ให้การตอบสนองที่ดีนะครับ แต่ถ้าจะแบบโอ้โหแรงม้าเยอะอะไรอย่างนี้ผมว่าก็ไม่ใช่ครับแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นรถ หนึ่งพันหกร้อย cc คืออัตราเร่งดีเป็นรถเล็กขับสนุกนะครับ เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนที่แบบจะขับชิลๆขับมุดขับ อัตราเร่งดีนะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเปิดหลังคารับลมรับบรรยากาศนะครับสูดกลิ่นไอของธรรมชาตินะครับ ว่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ก็โอ้โหเหมาะทีเดียวนะครับ ยิ่งถ้าได้ขับไปแบบโอ้โหถ้าแถวสวนผึ้งนี่นะครับสุดยอดเลยครับ จะมีโค้งให้เราได้เข้าโค้งเล่นนะครับขับไปเรื่อยๆเปิดหลังคา สุดยอดเลยนะครับจริงๆ เปิดประสบการณ์นะครับสำหรับเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc คันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคันแรกของผมนะครับที่ได้นำมารีวิวนะครับแล้วก็เป็นคันแรกที่ซื้อนะครับแต่ก่อนหน้านี้หลายปีมาแล้วก็เคยซื้อ PEUGEOT ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นสามศูนย์เจ็ดนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าถ้าพูดรุ่นผิดขออภัยนะครับเป็นสปอร์ตเปิดประทุนเนี่ยแหละครับเหมือนกันแต่ว่าคันเขาจะใหญ่กว่านะครับ เครื่องยนต์นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่อง สองพัน หรือเปล่านะครับ feel คล้ายกันครับแต่ผมชอบเจ้าคันนี้มากกว่าคือมันเล็กกระทัดรัดดีนะครับแต่ว่าก็นั่งสบายนะครับเอาจริงๆข้างหลังก็นั่งได้นะครับถ้าเป็นสาวๆเป็นคุณผู้หญิง ตัวบางๆนะครับผมชายฉกรรจ์ร่างใหญ่นี่นั่งข้างหลังคงไม่ไหวนะครับ หรือว่าบ้านไหนเป็นครอบครัวเล็กๆนะครับมีเด็กน้อยก็นั่งได้นะครับผมไปกันทั้งครอบครัวก็ถือว่าสนุกสนานทีเดียวครับ ช่วงล่างนะครับก็เจ้าคันนี้นี่หายห่วงครับเป็นช่วงล่างสไตล์รถ ยุโรปนะครับส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยก็ ใกล้เคียงรถรถญี่ปุ่นครับพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าได้ระดับเดียวกับรถญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นรถเปิดประทุนนะครับรถเปิดหลังคาซึ่งเป็นรถสปอร์ตอยู่แล้วเรื่องความเงียบเนี่ย อ่าอันนี้สู้รถซีดานไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้องต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าด้วยรถเนี่ยมีข้อต่อในการเปิดหลายมุมนะครับก็จะทำให้ลมเข้ามากกว่ารถซีดานนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของรถสปอร์ตนะครับ ก็ส่วนสมรรถนะนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า position ของรถเนี่ย มันเป็นรถสปอร์ตอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยวงเลี้ยวคมช่วงล่างแน่นนะครับเครื่องยนต์ก็อัตราเร่งดีนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยนะครับราคาจับต้องได้ไม่แพงนะครับคันนี้เนี่ยไม่ถึง ห้าแสน บาทนะครับ บอกเลยครับไม่ถึง ห้าแสน บาท ผมผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับแต่ว่าเหมาะกับการเป็นรถคันที่สองนะครับ หรือเป็นรถสำรองนะครับผม แล้วก็เรื่องดูแลรักษานี่ก็ทั่วไปครับเพราะเทคโนโลยีเขายังไม่ได้เยอะแบบ น่ากลัวนะครับไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีอู่ที่ซ่อม รถ PEUGEOT เฉพาะทางนะครับแล้วก็อะไหล่เนี่ยมีให้เลือกทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ อะไหล่เยอะนะครับตัวนี้ แล้วก็เรื่องออปชันนะครับก็มาให้เพียบพร้อมไม่แพ้รถรุ่นใหม่ๆนะครับ Airbag เอ บี เอส Air Digital นะครับมีจอมอนิเตอร์นะครับบอกการทำงานต่างๆวิทยุโหก็เพียบพร้อมนะครับเรียกได้ว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ พวงมาลัย multi ด้วยนะครับ อ่าเรามา test เบรกกันนะครับ เริ่มครับ เบรกใช้งานได้ดีนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับผม จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc Convertible Car รถสปอร์ตเล็กพริกขี้หนูคันนี้นะครับ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้นะครับ ราคาก็ไม่ใหญ่นะครับ ราคาเล็กเช่นกันนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc Convertible Car คันนี้เล็กพริกขี้หนูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกท่านมีความคิดว่าเอ๊ะอยากจะหารถสำรองอีกสักหนึ่งคันนะครับ หรือรถเอาไว้ขับเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ รับรองนะครับว่าเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc คันนี้เปิดประสบการณ์การขับขี่ของทุกท่านแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้เปิดประทุนเปิดหลังคารับอากาศบริสุทธิ์อากาศเย็นสบายนะครับ ยังไงก็ฝากเจ้า PEUGEOT สองศูนย์หก cc คันนี้ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Superbest Auto ด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมพกแมสใส่แมสกันด้วยนะครับ คราวหน้าผมจะมาพร้อมกับรถยนต์รุ่นไหน เป็นรถอะไรที่นำมารีวิวให้ชมได้ฟังกันนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม